อนผมนะ เขาทำเป็นเซลล์ในโชว์รูมรถยนต์น่ะ คุณเชื่อไหมออกรถไปนะ ขับรถมา ขับไปวันเดียว ขับกลับมาแม่งเคลมชิบหายเลยอ่ะเขาบอกว่ารถมันสั่นมันไม่เหมือนอย่างนี้ไม่เหมือนอย่างนั้นน่ะ เป็นเซลล์อ่ะ เอารถมาคืนนะมึง แล้วมึงแก้ปัญหาไงวะ กูก็เรียกหัวหน้ามา มาเคลียร์มากล่อม ต้องเอา ประกันให้ ไอ้ของชุดแต่งอะไรเขาต่อไปเรียบร้อยแล้ว ต้องมีประกันให้อีก2 ปีหรืออะไรไม่รู้อ่ะหัวหน้าเคลียร์ที่เขาสามารถอนุมัติได้อ่ะ เพื่อนแม่งก็นั่งฟังแบบต้องให้นี่ ให้นี่ให้นี่ จนเขายอมรับรถอ่ะเพราะการคืนรถมันเป็นเรื่องยาก แล้วเพื่อนผมก็มาเล่าให้ผมฟังเว้ยแล้วมันเคยมีกรณีคืนไหมมีทำคืนป้ายแดงไง มีก็คือไอ้รถคันนั้นน่ะ คือคืนเป็นเงินไม่ได้ แต่เปลี่ยนเป็นอีกคันได้ไหมอ่ะ ก็มีมาแล้วนะ เออรถคันนั้นก็ยังเป็นป้ายแดงอยู่อ่ะแต่เป็นแบบป้ายแดงสภาพแบบ pre-use อ่ะ คือนึกภาพออกไหมเหมือนป้ายแดงขับไปกิโลเดียวกลับมา ต้องยอมเปลี่ยนแล้วก็ลุ้นกันว่าไอ้รถอีกคันนึงอ่ะ มึงจะเป็นอย่างนี้อีกไหมอ่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> ผมว่าแบบ แต่ก็โอเคนะ บางทีไม่รู้เหมือนกันว่ะเราไม่เคยเจอไงผมไม่เคยเจอแบบขับแล้วมันแปลกๆอ่ะรู้ได้ไงว่ามันแปลกกูขับไม่กี่วันอ่ะก็ไม่รู้ใช่ป่ะ แต่ในกรณีไอ้รถที่เขาไปไอ้เชฟโรเลตอะไรของมันนะที่มันไปเรียกร้องกันนั้นผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง หรือถ้าขับขับไปแล้วแม่งดับกลางหาวนะผมนับว่ามันมีปัญหาแล้วกล่อง ECU อาจจะมีปัญหา ดับดับขับขับไปแล้วแม่งดับกลางหาวเนี่ยโอเคอันเนี้ยถือว่า แต่ถ้าขับขับไปช่วงล่างวิ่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 งรถโง่ๆผมเนี่ยรถวีโก้เนี่ยไม่เห็นเป็นที่อะไรเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้ารถที่มันมีคอมพิวเตอร์เยอะๆก็อาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะก็ งานใครงานมันนะยิ่งมีคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวเยอะๆปัญหามันเกิดได้